ทักษะที่สำคัญเนี่ยให้แม่นิดเล่าให้ฟังหน่อยมันมีอะไรบ้างคะ
ทักษะแรกเป็นทักษะพื้นฐานที่ อันนี้มองว่าหลายๆโรงเรียนน่ะเริ่มปลูกฝังให้เด็กแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทักษะการอ่านเขียนเนาะ เออทักษะในเรื่องของการคิดเลข วิทยาศาสตร์ ทักษะวิทยาศาสตร์ ทักษะ ไอ ซี ที และอีกทักษะหนึ่งที่แม่นี้มองว่ามันสำคัญ แต่ว่าทักษะนี้หลายๆโรงเรียนน่ะยังยังเห็นน้อยบอกงี้ละกัน คือเป็นทักษะทางด้านการเงิน ซึ่งอันนี้นี้มองว่าแบบ ทักษะการเงินเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็ควรจะปลูกฝังตั้งแต่เด็กเลย ซึ่งจริงๆเราสามารถสร้างได้
จริงค่ะอันนี้สำคัญ
เราสามารถสร้างได้ เช่น ให้ลูกเริ่มเรียนรู้แล้วว่าค่าใช้จ่ายในบ้านน่ะมีอะไรบ้าง นอกจากค่าเทอมของลูก มีค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มให้ลูกอ่ะเรียนรู้จากค่าใช้จ่ายในครอบครัวเนี่ยแหละ แล้วก็จะเป็นเอ่อเรื่องของเอ่อความแตกต่างทางวัฒนธรรม สิ่งเหล่านี้คือเป็นพื้นฐานที่เด็กๆควรจะรู้ว่าเฮ้ยเราแตกต่าง แล้วข้อหลักจริงๆ อันนี้จะอีก part หนึ่งนะคะ จะเป็นในเรื่องของ สี่ ซี สำคัญมากเพราะว่าเป็นพื้นฐานที่มันจะต่อยอดไปในส่วนต่างๆ Critical thinking คือเราเวลาที่เราได้รับสื่อ เราเราต้องรู้จักแบบหยุดคิดรู้ว่าแบบเออจะแก้ปัญหานี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่แบบรับฟังมาเสร็จก็เชื่อเลย
อืม
เราควรจะแบบฟังแล้วรู้ว่าอ๋ออันนี้มันเป็นเรื่องแต่งนะเขาทำขึ้นมา สองก็คือในเรื่องของเอ่อ creativity หรือว่าความคิดสร้างสรรค์เนาะ ความคิดสร้างสรรค์มันไปได้หลายอย่างมาก แล้ว บางคนน่ะจะเกิดความคิดสร้างสรรค์น่ะคือเกิดจากประสบการณ์ เด็กบางคนเขาสามารถจินตนาการเองได้เลย แต่เด็กบางคนเนี่ยเขาจะสร้างสรรค์เนี่ยเขาต้องเกิดจากประสบการณ์ เช่นเขาได้รับประสบการณ์ที่หลากหลาย แล้วเอามาคอมไบเป็นแบบความคิดสร้างสรรค์ของเขา C ตัวที่สามก็คือในเรื่องของการสื่อสารเนาะ communication ซึ่ง ต่อไปมันคือการทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยทำยังไงเราถึงจะ สื่อสารแล้วคนตรงหน้าเข้าใจเราอะ ยอมที่จะร่วมมือกันทำงานร่วมกันก็เกิดเป็น C ตัวที่สี่ก็คือ collaboration คือการทำงานร่วมกัน